โคตรทะเลครับทุกคนครับนี่อาจจะเป็นร้านแรกในโลกนะครับที่ทุกโต๊ะปิ้งย่างมีลายกุ้งเป็นๆอยู่ข้างๆมือคุณปูเป็นๆว่ายน้ำอยู่ข้างๆมือคุณนะครับปกติเปิด5โมงเย็นดูตอนนี้ครับ4โมงครึ่งคนต่อแถวกันแบบแน่นเอียด599 บาทกินฟรีทุกอย่างครับของทะเลสดๆเนื้อหมูไก่ปลาลายอาหารเขานี่เยอะจริงๆเดี๋ยวมีอะไรบ้างลองไปดูกันตอนนี้เป็นร้านที่มาแรงมากๆเพิ่งจะเปิดได้ไม่กี่วันเท่านั้นเอง
อร่อยครับผมอร่อยอร่อย
แล้ว
ครั้งที่สองแล้วค่ะครั้งที่สองเมื่อวานนี้เพิ่งมาทาน
ติด โอ้นี่คือเมื่อวานมาวันนี้มาซ้ำแล้วเหรอครับ
มาซ้ำค่ะ
ติดใจอะไรครับพี่
เพราะว่าอาหารก็สดมากเลยค่ะ สดมากแล้วก็ดูดีมากเลยค่ะ
มาเป็นเลยครับตัวนี้
โอ้ สดมากช่ำๆ
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้คือเป็นร้านใหม่ที่กำลังมาแรงมากนะครับบุฟเฟ่599แต่ว่าลายบุฟเฟ่นี่คืออลังการงานสร้างมาที่สำคัญก็คือวิวแม่น้ำเจ้าพระยาดูคนต่อคิวดิอีกชั่วโมงนึงเปิดนะเปิด5โมงนี่4โมงเองคิวยาวมากเขาก็บอกว่าใครมาตอนนี้ก็ล้านวิวทุกคนครับ โคตรเท่เลยนี่คือชื่อร้านใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่พี่
ผมเป็นพนักงานฮะ
พอดีวันนี้ผมมาลองชิมดู
อันนี้คือมากินข้าวที่นี่เหรอครับ
ใช่ใช่
นี่คือทำไมตอนนี้มันดังทำไมคนมันเยอะอย่างเงี้ย
อ๋อพี่ ผมเพิ่งมาครั้งแรกพี่
เขาแจกฟรีเหรอครับ
ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน
เราไปดูรีวิวที่ไหน
เพื่อนเขาดูมาแล้วก็เลยแนะนำมา
ตอนนี้บอกว่าฮอตฮิตมากถ่ายไหมครับถ่ายไหมครับ
โอเคมา หนึ่งสองปั๊บ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคือร้านชื่อโคตรทะเลใช่ไหมครับ โอ้โหดูดิครับคุณผู้ชมทางบ้าน เข้าคิวมันแจกฟรี ตอนนี้ชาวบ้านด่าพ่อด่าแม่หมดแล้วไอ้เหี้ยแม่งเข้าไปก่อนได้ไงกูแม่งรอคิวชั่วโมง
เอาละชิบหายละ
ต้องขอโทษพี่แม่พี่น้องด้วยนะครับคือเราโทรมาขออนุญาตเขารีวิวก่อนที่ลายอาหารจะเข้ามาถล่มก็เลยบอกว่าเราไม่กินแต่เราจะมาถ่ายภาพสวยๆก่อนที่คนจะลงมานี่ตรงนี้ที่เนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่มีร้านอื่นเลยมันไม่รู้มีหรือไม่มีแต่พี่ไม่เคยเห็นนะเขาเอากุ้งเป็นๆมาอยู่ข้างโต๊ะเลย
อืมข้าม
ข้างเตาของเราเลยทุกโต๊ะสามารถจับกุ้งขึ้นมาย่างสดๆเป็นๆได้เลยอันนี้ร้านอื่นมีไหม
ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็น
Amazing ไหม แล้วดูวิวนี่ได้เป็นร้านอาหารบุฟเฟ่ที่วิวดีที่สุดในโลก ฝนตกแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แบงค์เองครับ
พี่เอิร์ธใช่ไหมครับ
อ๋อ ไม่ใช่ครับ
พี่แบงค์เป็น
เอิร์ธยังไม่มาครับ
เจ้าของร้านโคตรทะเลนี่คือเป็นที่แรกในโลกไหมครับที่เอากุ้งมาอย่างนี้
ใช่ครับ ประเทศอื่นไม่มีครับ <laughs> น่าจะได้อยู่ครับ
ก็เป็น ที่แรกในโลกโม้ๆเลยครับ อยากพูดอะไรก็พูดไป
ครับ
อันนี้คือเปิดมานานหรือยังครับ
นี่เปิดมาได้10 กว่าวันแล้วครับ
โอ้
นี่เป็นสาขาที่2
เหรอ10 วันเองเหรอโอ้นั่นคือสาขาแรกที่ไหนครับ
อยู่ที่บางนาครับอุดมสุข
ไอ้นี่คือ 599 บาท
ครับ
บุฟเฟ่กินเท่าไหร่ก็ได้
ใช่
ไม่จำกัดเวลา
ใช่ครับ
ทำไมคนเยอะอย่างเงี้ยพี่ทำไมร้านเราโด่งดังขนาดนี้
ก็เหมือนลูกค้ามีที่บางนาอยู่แล้วอะครับแต่ที่นู่นจริงๆมีคิวอยู่แล้วตอนเราเปิดที่ใหม่แล้วบรรยากาศดีด้วยคนก็เลยชอบ
ครับ บรรยากาศดีมาก ไม่มีร้านไหนที่บรรยากาศดีอย่างนี้แล้วและเวลาฝนตกนี่เป็นปัญหาไหมครับ
ก็เป็นอยู่ครับแต่ว่ากำลังทำหลังคาเพิ่มสร้างโต๊ะเพิ่มอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็บางช่วงก็ตกเสร็จแล้วหยุดก็จะนั่งได้อยู่ดีครับแต่ว่าโซน indoor ก็จะมีเยอะอยู่ครับ
อ๋อเป็นโซน indoor ด้วยงั้นขออนุญาตพี่แบงค์เชิญแนะนำหน่อยได้ไหมครับเสียงมันจะเท่ๆหน่อยวันนี้ วันแดกเหล้าหนักไปหน่อย
อันนี้เป็นโซนเทปันยากิโซนอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับเป็นซูชิซาซิมิอะไรเงี้ยก็จะให้เชฟแล่ให้ได้ว่าลูกค้าอยากได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ปกตินี่คือเปิดกี่โมงครับพี่แบงค์
เปิดประมาณ5 โมงถึง5 ทุ่มครับแต่ว่า
นี่คือ4 โมงกว่าที่เขาต่อคิวนี่คือต่อคิวรอแล้วเหรอ
อ๋อใช่ครับ
เอาเงินไปไว้ที่ไหนหมดครับคุณผู้ชม
กำไรน้อยครับจริงใจ
นี่ มีก็คือมันไม่ใช่แค่ซีฟู้ดอย่างเดียวแต่มันหลากหลายมากมีตรงนี้เป็นเทปันยากิใช่ไหมครับ
ใช่เทปันยากิก็จะมีเชฟทำให้แล้วก็สั่งได้หรือวางไว้แล้วก็ตักได้เลยเหมือนกันครับ
อ๋อโอเคตรงนี้ก็จะเป็นโซนเนื้อเลย
ใช่
เนื้อพรีเมียมเลยคุณผู้ชมอันนี้เป็นออสเตรเลียนวากิว A7 จากญี่ปุ่นกิโลละ 14,000 แต่ที่นี่599คุณสามารถรับประทานได้เต็มที่
ไม่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ปูหลากหลายมากปูอะไรบ้างครับ
อ๋อจะมีปูหินปูดำปูลายเสือครับปูม้า
เอาพูดตรงนะคือปูหลายอย่างเรายังไม่เคยเห็นเลยปูลายเสือนี่ก็เคยกินไปครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ปูที่เราเจอบ่อยนะตัวนี้ก็ไม่ค่อยคุ้นเลยนะหลากหลายจริงๆครับ
หลายมาถ้าปูเป็นจะมีปูม้าอยู่ข้างนอกกับปูดำครับปูทะเล
อ๋อเหรอเป็นเลยเหรอ
ใช่แล้วแต่วันว่าช่วงไหนเรือส่งอะไรได้เยอะครับเพราะบางทีมีทุกวันแต่บางวันจำนวนของมันจำนวน อาจจะไม่พอ
ครับ
นี่กั้งกระดานนี่กั้งแก้วครับ
โอ้โห ใหญ่มากกั้งอย่างนี้เอามาทำร้านบุฟเฟ่ต์ได้เหรอ
ใช่จริงๆถ้าเป็นโลละ2,000 กว่าเหลือ100 กว่าบาทเองครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ถูก
กั้งถ้าเกิด
มันถูกครับ
เนื้อมันจะอาจจะหดลงมานิดนึงถูกไหม
มันใช่มันจะฟีบหน่อยแต่ว่า
ก็ยังได้อยู่
ได้อยู่
อ๋อแต่เป็นๆนี่คือ 2,000
แต่เป็นนี่คือ2,000 ถ้ามันยังสดอยู่เราน็อกมาดีก็ยังได้อยู่ฮะลูกค้า
ครับ ที่นี่ก็คือเอากุ้งเป็นมาน็อก
อ๋ออันนี้ไม่เอามาครับ
แล้วก็โมโมไป ปูมาจากออสเตรเลียกุ้งเป็นมาน็อกเมื่อกี้ยังดิ้นอยู่เลย นะครับผมโลละ 2,000 กว่าที่นี่เขาไม่ขายครับเขาขาย599 all you can eat อันนี้กุ้งจากนิวซีแลนด์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ลายเสือจากอเมริกา
เฮ้ย นี่กุ้งขาวอันนี้ลายเสือขาวครับ
นะครับผม ลายเสือขาวนะครับผมปลาหมึกก็หลากหลายชนิดนะครับหมึกกระดองหมึกกล้วยหมึกโวยวายเฮ้ยพวกเดียวกันแดกกันไม่ได้ แมงดาหอยนางรม razor clam มีครบทุกอย่างผักชุดเนื้ออันนี้คือเราเป็นปิ้งย่างหรือว่ามันมีอย่างอื่นด้วยครับ
อ๋อจะมีกระทะเตาปิ้งย่างแบบเกาหลีให้ด้วย
โอ้นี่ก็คือเป็นเหมือนกับเนื้อย่างเกาหลีก็ได้ด้วย
ใช่ใช่ครับมีเชฟเกาหลีด้วยก็
อ๋อมีเชฟด้วย
นัวนัวกันไป
นัวๆไปครับคุณผู้ชม
ในนี้เป็นปลากระพงเป็น
นี่คือเราสามารถเอามาเผากินได้เลยเหรอ
ใช่ครับปกติก็คือถ้าลูกค้าไม่ได้แน่นมากก็จะจับแล้วก็ให้บอกแจ้งครัวได้ว่าจะให้ทำอะไร
เชี่ย ช่อนทะเลโอ้โห ใหญ่มาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ซาชิมิได้เลยโกเบียนะครับ
ได้
หรือว่าช่อนทะเล ปลาเนื้อดีมากนะครับ เนื้อเป็นสีชมพูเลย เดี๋ยวเขาน่าจะ display ตรงนี้
เราจะตั้งแล้ว
ตัวนี้ไซส์
ดึกๆก็ค่อยทำอะไรเงี้ย
ใหญ่มาก น่าจะมี 40 กิโลได้ ตรงนี้ก็เป็นลายเหมือนกับหมูกระทะเนื้อกระทะนะครับ ลูกชงลูกชิ้น ปลามีครบเลย หมูหมักเนื้อหมักก็มีนะครับ
ได้เอาไว้ตัดกำลัง
เอาไว้ตัดกำลังเลย อันนี้เนี่ย
<laughs> เผลอๆหยิบไปสักหน่อยก็ลดต้นทุนได้
ได้ครับ อันนี้อร่อยมากนะครับ ทุกคนแนะนำครับ
อันนี้อร่อยที่สุดในร้านครับโซนนี้แนะนำให้ลูกค้ากินกันเยอะๆ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม โลละ25แนะนำให้แดกคนละสัก2 โลก่อนที่จะเริ่มดูลายอาหารทะเล เป็นคนจริงใจครับ เป็นคนจริงใจ อันนี้ก็เป็นเนื้อที่ pre-cook นะครับ มีเชฟรังสรรค์มาให้เรียบร้อยแล้ว
ปกติแล้วลูกค้ามาหยิบตรงนี้ง่ายกว่าครับครึ่งตัวหยิบได้หลายเมนูหน่อย
อ๋อก็คือปลาให้เห็นเลยว่าเลี้ยงเป็นๆสดๆจับมาปั๊บข้างในนี่คือเชฟจะทำให้เลย
เป็นโซนแร่โซนทำแล้วค่อยออกมาวางตรงนี้ครับ
ครับก็มีหลากหลายนะครับ ก็คือหั่นมาให้สไลด์เป็นครึ่งตัวเลย อันนี้ก็จะเป็นนึ่งมะนาว นึ่งซีอิ๊ว ทอดราดพริก 3 เมนู
ครับมี
กินง่ายๆ สดๆ
ใช่แล้วแต่ช่วงว่าช่วงนั้นเชฟทำอะไรอยู่ครับทำอันนั้นเยอะก็ออกอันนั้นเยอะหน่อยเลยครับช่วงลูกค้าเยอะ
ไปตามเรียกว่าอารมณ์ของเชฟ
ใช่อันนี้โซนติ่มซำยังไม่มาครับ
อ๋อโอเค5 โมงน่าจะได้เห็นติ่มซำ
แต่เดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปก็เลยรอจังหวะ
ครับ ไฮไลท์ของที่นี่คืออะไรครับ
ของเป็นครับเป็น กุ้งเป็นก่อนแล้วก็ปูดำเป็นปูม้าเป็นหอยนางรมเป็นปลากระพงเป็น
ซีฟู้ดนี่คือเป็นหมดแน่นอน
ใช่ครับแต่แล้วแต่ช่วงว่าบางช่วงปูม้าเยอะก็จะปูม้าเยอะหน่อยบางช่วงปูดำมันจะมีช่วงน้ำเป็นน้ำขึ้นน้ำลงน้ำเป็นน้ำตายบางช่วงไม่มีก็จะปูม้ามาแทนครับ
ครับ แล้วบางทีถ้าโชคดีเขาบอกว่ากุ้งมังกรบางทีก็มีใช่ไหม
ใช่บางที
ถือว่าเป็น seasonal เหมือนกัน
เรือให้ขายมา200กว่าอะไรเงี้ยเราก็200กว่าเราก็ใส่ให้ไหวเราก็ใส่ไปเลยแต่บางช่วงมัน400-500ไม่ไหวเราก็ไม่ได้ใส่
เราก็ไหว แล้วแต่ช่วง แล้วแต่ฤดู
แล้วแต่ฤดูใช่
ตามช่วงฤดูแล้วก็ราคาของเขา ตรงนี้เป็น station อะไรครับส้มตำ
พร้อมกินครับเหมือนโรงแรมนะตักกินได้
นี่ก็น่าจะเป็นแบบโซน dessert โซนของหวานนะครับ
ขนมของหวาน49 บาท
49 บาทนะครับผม
น้ำเครื่องดื่มของหวานครับ
อันนี้ก็เป็นโซนตัดพลังพวกง่ายๆ จ่ายเงินเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อตัดพลังตัวเองไว้นะครับ
ใช่ครับ
น้ำหลากหลายจริงๆนะครับ มีทุกรสชาติทุกอย่างที่คุณต้องการ น้ำป่งน้ำเปล่า น้ำมะพร้าว นมน้ำหวาน fruit punch ส่วนของหวานก็หลากหลายแล้วนะครับ ผลไม้มากมาย มีอาหารไทย ลูกชุบทองหยิบทองหยอด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลไม้เนาะไอศครีมตรงนี้
ขนมไทยขนมหวานอะไรเงี้ยครับ
ขนมไทยขนมหวานนะครับก็
จริงๆอยากใส่ทุเรียนด้วยครับแต่ว่าไม่ทัน
อ๋อ ไม่ได้ไม่เป็นไร
จังหวะหมดฤดูพอดีแล้วราคามันขึ้นแรงไปหน่อย
แต่ถ้าเกิดว่าราคาลงเมื่อไหร่ก็จะกลับมา
ก็ใส่อะไรอะไรราคาลงมาเราซื้อได้เยอะเราก็ใส่ไปหมดอย่างมังกรบางช่วงก็มีทุกวันเลยแต่บางช่วงก็มีเยอะเรายิ่งซื้อเยอะบางทีมันก็เลยราคาเลยแพงมันราคามันขึ้นเพราะเราเนี่ยแหละ
แบบ เอาเลย อ๋อ เดี๋ยวเราก็ได้ความจริงใจครับ ขอบคุณมากครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงกับคุณลูกค้าที่น่ารักทางบ้านไหมครับ
ฝากร้าน 599 ใส่ทุกอย่างครับอะไรแล้วแต่ช่วงครับบางทีอาจจะเป็นไม่ใช่ของทะเลเราก็ใส่ครับถ้าในจังหวะเราได้ของดีและมีคุณภาพและราคาดีมาด้วยใส่หมดครับเอาให้เรายังอยู่ได้พอเหลือนิดๆหน่อยๆแล้วผมก็โอเคแล้ว
ครับ ของหลากหลายเยอะแยะมากมายคุณภาพล้วนๆอาจจะ seasonal นิดนึงช่วงไหนถ้าเกิดราคาดีปั๊บคุณภาพดีรังสรรค์มาให้ที่นี่โคตรทะเลแน่นอน
ใช่ครับแต่น้อย
มาถึงปั๊บน้ำก่อนสัก2แก้วแล้วก็ตามด้วยลูกชิ้นนะ
อันนี้ของอร่อยครับนี่โซนนี้อร่อยสุด
ตอนนี้อร่อยสุดนะโลละ40อร่อยสุดเลย
ใช่ครับ
ขอบคุณในความจริงใจ
อันนี้มีกุ้งโบตันอิบิใส่ได้จริงๆเป็นกุ้งแดงครับ
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเอ็นกาวะ อันนี้เอ็นกาวะโอโทโร่ชูโทโร่ครับคุณผู้ชม โอ้ปกติแล้วคำละ400
อันนี้คือกุ้งแดงอาร์เจนตินาครับแต่ปกติเขาจะเรียกว่าโบตันิบิกัน
โอ้แน่เดี๋ยวด้วย
แต่ว่ามันก็คือกุ้งแดงนี่แหละครับโบตันิบิมันแพงกว่าเยอะแต่หน้าตามันคล้ายๆกัน
เราก็เลยเอามาย้อมแมว
เอามาใส่ให้ เอามาย้อมแมว
บอกว่าเรามีโบตันอีบิ
โบตานิบิใช่จริงๆคือกุ้งแดงปกติครับไม่มีอะไรแต่ว่าก็มันก็อยู่ในร้านซูชิปกติเลยครับ
ใช่ครับครับผม จริงใจร้านนี้โคตรทะเลโคตรจริงใจ สวัสดีครับน้องเอิร์ธครับโอ้นี่
นี่
เป็นคนมีรสนิยม
ไปเที่ยวไปฟิตเนสทำงาน
คู่เดียวจบครับ
คู่เดียวจบจริงนี่ดูแบบเนี่ยร่องรอย
ใส่ขนาดนะ
ใช้แบบเป็นปีแล้ว
ใส่จนถึงขนาดนี้นี่ซื้อใหม่นะครับ อันนี้พี่เอิร์ธก็คือเป็นเจ้าของหุ้นส่วนที่นี่ด้วยเสน่ห์ของร้านนี้คืออะไรครับพี่เอิร์ธครับ
เสน่ห์ของร้านนี้คือบรรยากาศครับก็อาหารที่สดมาก
ครับ
ตาม signature เลยครับก็คือจะเป็นรางกุ้งรางปู
อันนี้คือที่เดียวในโลก ที่แรกและที่เดียวในโลกนะครับเราโม้ไปก่อนโอเคเราไปหาดูบรรยากาศสาวๆสวยๆเมาด้วยดีกว่า ไปครับ สดๆครับ โอ้ เป็นยังไงบ้าง
อร่อยครับผมอร่อยอร่อย
ครั้งที่สองแล้วค่ะครั้งที่สองเมื่อวานนี้เพิ่งมาทาน
ติด โอ้นี่คือเมื่อวานมาวันนี้มาซ้ำแล้วเหรอครับ
มาซ้ำค่ะ
ติดใจอะไรครับพี่
เพราะว่าอาหารก็สดมากเลยค่ะสดมากแล้วก็ดูดีมากเลยค่ะ
นะ โอ้ my god สดๆครับพี่ๆรีบตักนะครับ รู้จักร้านมาจากไหนล่ะครับขออนุญาต
TikTok ค่ะ
อ๋อดูใน TikTok มาใช่ไหมอันนี้ครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกค่ะ
เดี๋ยวกลับมารีวิวว่ารสชาติเป็นยังไงขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ โอ้เนี่ยต้องบอกว่ากล้าทำนะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์กำไรนี้เห็นพี่แบงค์บอกว่าประมาณแค่ 10% เองนะ
หรืออาจจะหลักหน่วยครับ
อาจจะหลักหน่วย
กิน <laughs> เน้นจำนวนเอามีน้อยครับแต่มีนะ
ไม่เหลือแล้ว Lobster นี่คือดิบหรือว่าแนะนำให้ย่างครับ
ควรจะย่างครับแต่ถ้าเปิดมาแล้วท้องมันขาวอะไรเงี้ยจะกินดิบได้
อ๋ออย่างนี้คือย่างดีกว่า
อย่างนี้ก็ย่างก็ได้ดิบก็
พอได้
ไม่ดีเท่าไหร่
<laughs> กุ้ง
ลายเสือดีกว่า
ลายเสือครับ จานนี้ต้องพรีเมียมครับ
อันนี้หอยหมาก แต่เรียกว่าหอยหวานก็ได้
ครับ
ดูแพงขึ้น
ดูแพงขึ้น
มันคือหอยหมากครับโล100 กว่าบาทครับแต่หอยหวานมันจะโลละพัน
เราเรียกหอยหวานก็ได้ครับ
แต่เรียกหอยหวานเพื่อให้มันดูมันอร่อยขึ้นตอนกิน
พรีเมียม พรีเมียมพรีเมียม
หอยหวานดีกว่า
ผมจะขอลองชิม oyster ก่อนนะครับเนื้อนูนๆแน่นๆตัดกับซีฟู้ด สักหน่อยนึงอันนี้คือหอยเป็นเลยใช่ไหมพี่แบงค์
มาเป็นเลยครับตัวนี้ ต้องมานั่ง
เพราะว่ากันว่าเสน่ห์ของ oyster พวกนี้คือบางทีเป็นรสชาติของน้ำทะเลที่แตกต่างเมดิเตอร์เรเนียนก็จะเป็นรสชาติน้ำอย่างหนึ่งทะเลไทยก็อย่างหนึ่ง
ใช่
เวียดนาม
บางช่วงเขาจะใช้หอยสุราษฎร์หอยมะลิอะไรผสมกันไป
อร่อยมากหวานสดแล้วมีความมันหน่อยๆมีความมันนัวตอนนี้ต้องมาลองดูกั้งครับปกติถ้าเป็นมา 1,200 ครับ
2,000 ถึง 3,000 ได้เลยครับ
2-3 พันนะอันนี้เนี่ยคือมาต้องมาให้เร็วเพราะว่าไม่ได้เข้าร้านเยอะถูกไหมกัดตัดขายอย่างนี้ครับ อ๋อนี่คือสูตรเหรอ
ปลามั่วครับปลามั่วครับ
ตัดสองข้างครับคุณผู้ชม รอบท้องข้างในเนื้อ
น้อยหน่อย
ล้วนๆพวกนี้เนี่ยคือพอตายปุ๊บกล้ามเนื้อเขาจะย่อยสลายเร็วเลย
ใช่
แต่ก็ยังแน่นอยู่นะถือว่าไม่เร็วเพราะว่ากล้ามเนื้อเขาหลักๆจะ
มัน
ประกอบไปด้วยน้ำ
เยอะ
โอ้นี่ครับ เขาบอกว่าสดไม่สดให้ดูการดึงออกมาถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะหลุดออกมา
แต่ความสดอะได้อยู่ครับแค่มันไปแล้วเนื้อมันเลยน้ำมันเลยคายไปเยอะครับ
โอ้โหชิ้นใหญ่มากทุกคน เนื้อขาว อมม่วงชมพูนิดๆแต่กับซีฟู้ดครับ หวานเจี๊ยบเลย
ยังหวานอยู่ใช่ไหม
หวานเจี๊ยบเลย
รอดไปครับ
ซีฟู้ดมือหวานเจี๊ยบเลย
ไม่ใช่
ใส่น้ำตาลเยอะ
เน้นหวานรสหวานรับประทานง่าย
อุ้ยเนื้อกั้งดีมากเนื้อกั้งดีมากเราพูดอะไรเนี่ยเนื้อเขาเยอะจริงๆอันนี้ก็คือกุ้งสดๆเขาเอามาย่างให้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เอาละครับมาดูนะครับความสดของกุ้งแกะง่ายครับเนื้อแน่นขาวจั๊ว นะ ซ้ายกำลังกินแต่เข้าไปกับซีฟู้ดนิดนึง มันจะมีความหวานของมันนะ
มันจะเด้งๆหน่อยครับถ้าเป็นกุ้งเป็นถ้ากุ้งเนื้อมันจะเละๆร่วนๆหน่อยครับ
นี่ครับ กุ้งดองสุดจากทางร้านโคตรทะเล
ใช่ร้านจากโซแม็กครับ เป็นร้านอาหารเกาหลีครับ
tie-in มี tie-in โซแม็กนี่ก็คือร้านของพี่แบงค์เหมือนกัน
ใช่เคยทำเคยดังอยู่ช่วงหนึ่งครับตอนนี้ไม่ค่อยไม่ดังแล้ว แต่ยังอร่อยเหมือนเดิมคุณภาพแน่น
มันก็กลับมาคำเดิมครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่วัตถุดิบ
ใช่ครับ
เอาวัตถุดิบดีมันมีชัยไปกว่าครึ่งแล้ววัตถุดิบดีเราแทบจะไม่ต้องปรุงแต่งเลยเราสังเกตดูอาหารฝรั่งเนี่ยแพงๆเนี่ยสเต็กเนี่ยเนื้อมาดีๆอ่ะฉึบฉึบโดนไฟหน่อยเกลือพริกไทยอร่อยเลยถ้าญี่ปุ่นนี่ปลาขึ้นมาสดๆนี่คือดิบๆเลยอร่อยเลย
แล่กินเลย
ใช่ถ้าเกิดมันมาสดอย่างเงี้ยแค่ดองน้ำปลานิดนึงพริก กระเทียมจบ เด้งทูฟันเนี่ยนี่คือต้องบอกว่าผ่านครับนี่อยากจะกินอะไรเอบินะ
โบตันอิบิครับ
โบตันอิบิครับ
ใช่ความจริงก็คือกุ้งแดง
ครับ <laughs> ไม่ต้องย้ำไม่ต้องย้ำสดสด
นี่ของโปรดสุดผมเลยตัวนี้
เอาเลย
ก็เลยใส่ไม่รู้ว่าใส่แล้วไหวหรือเปล่าแต่ว่าอยากใส่
ต้องใส่อันนี้คือของแพงของแท้ เนื้อเขาดิบๆเนี่ยยังมีความ แดงฉ่ำ ไอ้ต้องให้ดีจริงดีจริงอร่อยมาก ของดีต้องเบิ้ลครับ อันนี้กุ้งไทยเหรอ
เป็น จริงๆเป็นกุ้งเรียกว่ากุ้งนางฟ้าครับกุ้งไทย แต่ว่าไม่ในไทยจะไม่มีเพราะว่ามันจะเป็นกุ้งน้ำเย็นนะครับเพราะถ้ากุ้งกินดิบมันต้องอยู่ในแบบเหมือนพวกญี่ปุ่นนะครับถ้าน้ำเย็นมันจะได้ของบางตัวมันจะเนื้อมันจะหวานกว่า ของไทยถ้าเด่นสุดต้องปูม้า
โอ้ปูม้าบ้านเรานี่คือที่สุดแล้วเอาขอตัวที่3เลยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
แปลว่าอร่อยจริง
อย่าส้มบอกหลายคนนะคะหลายคน
ตัวนี้ใช้เยอะแถวอาร์เจนตินา
โอ้
ที่ อันนี้คือนำเข้าเหมือนกัน
นำเข้ามาจากอาร์เจนตินาครับคุณผู้ชม
ถ้านำเข้าจากญี่ปุ่นก็มีเหมือนกันแต่ว่าจะแพงกว่านี้
มีเหมือนกันแต่น้อย
จะมีน้อยครับ
แลกกันสดๆที่ร้านนะครับ หนาๆชิ้นโตๆ ไม่อั้น แซลมอนดีมาก มันมากทำเนื้อย่างดีกว่า
แต่เนี้ยจะพยายามใช้เกรดค่อนข้างดีครับเพราะว่า มันยังไงก็ถูกกว่าอาหารทะเลอยู่ดี โลนึงหลายร้อยแต่ว่ามันได้เนื้อเต็มๆแบบอาหารทะเลมันมีเปลือกไง
คือหลากหลายมากนะครับอาหารจีนก็มีเกาหลีก็มี น้ำจิ้มหลากหลาย ซีฟู้ดก็มา อร่อยมากโอ้นี่ขนมจีบนะครับทุกคน จีบกุ้งนะมีกุ้งตัวเล็กแปะข้างบนด้วย ใส่ใจเรื่องรายละเอียด
จริงๆคือเหมือนจะเป็นขนมจีบกุ้งเปล่าหมู ใส่ลูกกุ้งไปหน่อยหนึ่งมันจะได้ดูน่ากินขึ้น
เอากุ้งมาแปะเลยเรานิดหน่อยหนึ่ง เอาละสิ่งที่ย่างน่าจะเย็นแล้วขอไปลองแกะชิมดู ดูสายกุ้งเขาครับ กุ้งลายเสือครับตัวเท่าฝ่ามือครับเปรี้ยงเปรี้ยง ย่างสด เนื้อแน่นเอาดีนะกุ้งลายเสือราคาเนี่ยจริงๆแล้วกินประมาณ4ตัวนี่คุ้มแล้วนะใช่ครับ ตัวนี้อาหารเยอะมากครับไม่มีที่ลง
นี่ของโปรดเลย
โอ้กับแก้มชั้นดีครับ
อันนี้เลตัวนี้ครับเป็นน้ำจิ้มงาครับชื่อน้ำจิ้มเลอันนี้น้ำจิ้มเถื่อน
อันนี้คือเชฟหน้าเถื่อนทำ
ใช่ครับ
อร่อยหวาน หอยหวานครับ สดมากช่ำๆ หวานเจี๊ยบกุ้งมังกรดีกว่า แต่เดี๋ยวต้องให้เขาพักก่อนเพราะเขาร้อนเอาในกะแก้ง แกะกั้งกะแก้งแล้วเนี่ย
กั้งมันแกะได้หลายแบบนะแบบบีบเอาก็ได้
เอาเลย โอ้โห เพิ่งเคยเห็นนะแล้วดูครับทุกคน
เป็นตัวเล็กเขาแกะแบบ professional เลย
มาดู มีไข่หน่อยๆ ช่ำๆเด้งๆ ขอสาธิตอีกทีได้ไหมพี่แบงค์ว่าแกะยังไงทางบ้านจะได้เอาไปลองทำตาม
โอ้เจ็บมือ
อร่อยมากนะมันมีมันที่หัวด้วย มันได้ความหวานและมันหวานมันสอนวิธีแกะกั้งนะครับพี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันอย่างแรกคือ step คือครับเอาหัวออกก่อนครับโอ้โหเขาคมนะเนี่ย หลายจุดอ่ะหัวไม่มีเนื้อหรือมีเนื้อครับ
หัวไม่ค่อยมีครับ
ก็ทิ้งได้เลย
ใช่ครับ
หลังจากนั้นไงต่อครับ
บีบเข้าข้างในเหมือนล็อบสเตอร์ครับมันคือ stone lobster
บีบแต่อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ปุ๊บบีบแล้ว
ปุ๊บแล้วค่อย
ดึง
บีออก นี่ต้องใช้ฝีมือนิดนึงนี่ได้ด้วย
น่าฮี อ๋อแกะอย่างนี้
เอาจริงๆดึงออกก็ได้ครับ
แกะง่าย
ผมว่าทำให้ มันดูเท่ๆไปอย่างนั้น
ดูไปคือล็อบสเตอร์มีวิธีการแกะไหมพี่แบงค์
คล้ายๆกันเลยครับคือเหมือนต้องทำให้หลังมันหักครับแยกหัวทำให้หลังหัก
โอ้โห โอ้โหร้อนโอ้โห
แข็งแข็ง
ร้อนมันร้อน
ยิ่งแข็งคือยิ่งสดครับ
โอ้โหกรรไกรน่าจะง่าย ฝากพี่แบงค์หน่อย กรรไกรน่าจะง่าย
โอ้โห
ร้อนร้อน
นี่ร้อนจริง
ตอนนี้ร้อนร้อน ก็คือไปเข้าข้างซ้าย แล้วก็ตัดข้างขวาสองฝั่งถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเราก็ลอกท้องเขาออกถ้าเป็นพวก lobster เนื้อสดๆเนี่ยดึงชิ้นเดียวเนื้อต้องออกมาทั้งดุนเลย ร้อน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 
โอ้โห นี่ครับ
โอ้โห ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับ เบิร์งครับเบิร์งครับโม เบิร์งครับโม นี่ โอ้โหดูเนื้อ นี่คือที่สุด ราชาของซีฟู้ดนะครับ กุ้ง lobster หรือว่ากุ้งมังกร กุ้งมังกรนี่ก็จะมีอยู่หลากหลายสายพันธุ์นะครับโอ้โห ร้อน หวานมากคือ lobster ถ้าเราไปทานร้านอาหารข้างนอกตัวหนึ่งอะไซส์อย่างนี้พี่ว่าก็เกินคุ้มละยังไงก็ต้องมี 800-900 กุ้งมังกรนะ หวานเจี๊ยบวัตถุดิบนี่มันหลากหลายจริงๆนะครับแล้วมาสดอย่างนี้นี่คือที่สุดของที่สุดแล้วกินสนุกเพลิดเพลินสะใจวิวสวยด้วยนะเหมาะสำหรับการแบบมากับครอบครัวมากับแฟนวิ่งกันมันจะดูแบบวุ่นวายกันดีแย่งกันกินแย่งกันแกะช่วยกันแกะเครื่องดื่มเย็นๆจิบสักหน่อยนึงส่วนวัตถุดิบที่เห็นเนี่ยทั้งหมดตรงนี้ส่วนใหญ่มีนะครับแต่บางอย่างก็ seasonal ช่วงฤดูถ้าเกิดราคามันได้พี่แบงค์เอามาใส่แน่แต่ถ้าช่วงไหนมัน
ใส่แน่นอน
peak ราคามันหลุดเกินไปก็อาจจะไม่ได้ตลอดเวลาอย่างกุ้งมังกรก็จะเป็นฤดูนี้มีอยู่
ครับ ใช่ครับฤดูนี้ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนครับพอดีของเยอะแต่ว่ามันเป็นช่วงที่ฝนตกเยอะการท่องเที่ยวเลยไม่ได้ใช้เยอะอะไรเงี้ยครับราคามันก็จะ
ครับ ก็ได้
drop ลงมาเยอะมาก
ก็คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราตอนนี้คือไหวเลยหน้าฝนเนี่ยน่าจะวัตถุดิบเยอะสุดนะครับเพราะว่าร้านอื่นเนี่ยคือจะไปเปิดหน้าหนาวกันแต่ที่นี่คือชอบเปิดหน้าฝน
เดี๋ยวเราก็ใช้ไหว แล้วเปิดหน้าฝน
ไม่ต้องไปแย่งวัตถุดิบกับโรงแรมใหญ่ๆอะไรแยะมากมายแต่เราได้ของดีในราคาที่จับต้องได้เน้นเรื่องของความสดนะพี่ว่าที่นี่คือแทบจะทุกอย่างที่กินเลยวันนี้คือรู้สึกว่ามันมีความหวานฉ่ำของธรรมชาติบรรยากาศตัวร้านนี้ก็แทบจะไม่เคยเห็นถ้าเกิดว่าวิวอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
location อย่างเงี้ยค่าเช่าดีไม่ดีเนี่ยตกเดือนละเป็นล้านนะแต่คุณก็ยังสามารถทำได้หา location ที่มหัศจรรย์มากแล้วก็ทำราคาที่599 บาทนี่คือโคตรเก่งโคตรเก่ง มีอะไรอยากจะฝากกับ FC ทางบ้านหน่อยไหมครับคุณแบงค์ครับ
ก็ฝากช่วยกันกินเนี่ยแหละครับอาหารทะเลไทยเพราะว่าบางช่วงก็ชาวประมงเขาก็ว่างๆไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยผมก็มาช่วยให้เขามีงานทำจับนู่นจับนี่มาขายกันช่วงหน้าฝนได้อะไรเงี้ยเพราะปกติในไทยมันตอนหน้าหนาวมันคนเยอะอยู่แล้วไงแต่ตอนหน้าฝนนี่แหละหน้าซบเซาองค์กรนี่ทำกับองค์กรสะพานปลาด้วยครับ
ครับ ครับ อ๋อนี่คือจับมือกับองค์กรสะพานปลาเลย
ใช่ช่วยกันสนับสนุนเพราะว่าเขาเป็นท่าเทียบเรืออยู่แล้วแต่เด็กป้ายก็ยังไม่ได้ชื่อร้านองค์กรสะพานปลานะแต่ว่าคือนี่เป็นที่ขององค์กรสะพานปลาที่เขาอยากให้เราช่วยใช้อาหารทะเลให้เยอะขึ้นหน่อยผ่านแบบให้ถึงผู้บริโภคไปเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้ราคาที่ไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางเยอะ
ดี เออ
ราคามันก็เลยแปลกๆมาเยอะๆหลายตัวเหมือนกันช่วงนี้จริงๆก็แนะนำเป็น
จับต้องได้นะ
walk in เลยเพราะว่า
เออ ครับ
ลูกค้าจะได้สิทธิ์เท่ากันเพราะเวลาบางทีจองมาบางคนไม่ได้จองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
ครับ อ่า
walk in มาแล้วก็รับคิวเรียกคิวเดี๋ยวจะพยายามจะขยายโซนหลังคาขยายโต๊ะให้รองรับลูกค้าได้มากขึ้นครับ
อืม ครับ แต่ก็แนะนำว่าให้มาก่อนร้านเปิดสักหน่อยนะเพราะว่าวันนี้เรามาประมาณ4 โมงนิดๆนี่คนแน่นแล้วนะอาจจะมาสักประมาณสัก4
ครับ
โมงไหมสัก
ประมาณ4 โมงกว่าอะไร
2 โมง
จะขยายเวลาให้เปิดเร็วขึ้น
อ๋อคือเริ่มเปิดรับคิวตอนบ่าย 2ใช่ไหมล่ะ
ใช่ประมาณบ่าย 2บ่าย 3อะไรเงี้ยครับ
ตี 4เลยครับแนะนำให้มาตี 4กางเต็นท์แล้วก็รอจนกว่าจะได้แดกตอน5 โมงเย็น
ก็มาช่วยกันซื้ออาหารทะเลเลยเขาเปิดสะพานปลาเปิดตี 1ถึงเช้านะครับเพื่อคนมาซื้อของสดก็มาได้ในช่วงตี
เอาเลย
1ถึงเช้า
โอ้งั้นเราก็รับของพวกนี้ก็สักสะพานปลาตรงก็หลายอย่างเหมือนกัน
ใช่ผมว่าเมาเอ้ยไม่ใช่
<laughs> ถูกแล้ว
จิบจิบเสร็จก็ตีหนึ่งก็เดินไปซื้อของต่อได้เลยอะไรเงี้ยครับตอนเช้าก็เอามาใช้ต่อได้วันถัดมา
สุดยอดนะครับก็ฝากด้วยกันแล้วกันเนี่ยว่าเป็นนักธุรกิจไทยผลักดันเศรษฐกิจไทยอาหารวัตถุดิบทุกอย่างคือของไทยเพื่อคนไทยนะครับขอบคุณมากนะครับพี่แบงค์โคตรทะเลครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เรากินกันก่อนครับเดี๋ยวเรายังไม่ได้ปิดรายการครับกินก่อนครับ เราเอา
อะไรครับ
ของมาฝากเล็กน้อยนะครับ อันนี้เป็น
เหมือนที่น้องเอิร์ธใช้อยู่
ปลาหมึกกระดองนะครับ จากอ่าวไทย
อันนี้คือสดมาก
อันนี้คือย่างแล้วก็ลองกินกับซีฟู้ด จะค่อนข้างนัว แต่จะแบบหนึบหน่อยสู้ลิ้นนิดนึง
โอ้ตอนแรกเห็นบอกว่าเอาไว้ลุยเวลาเดินตลาดปลาอะไรง่ายเลย
ใช่ก็อย่างพี่แบงค์
ล้างง่ายครับ
น่าจะต้องเดินลุยตลาดปลาอะไรเงี้ยครับก็อาจจะขออนุญาตลองนะครับเพราะว่าบางทีรับ
ใส่เลยได้ไหม
รัฐมนตรีแต่ว่าดูที่ใส่มาทุกวัน เล็บขบด้วยโอ้โหนี่หัวแม่ตีหรือหัวปลาดุกครับเนี่ย
เฮ้ย
ดูดีมีระดับ
โอ้ดูดีมีชาติตระกูลเลย
ดูรวยขึ้นเยอะเลยพี่
ขออนุญาตยืนตรงนี้เป็นนายแบบให้เราสักหน่อยนะครับเป็นรองเท้าที่ใครใส่คนขนาดนี้ยังใส่ดูดีได้ครับคิดดู
อยากมีเอาสภาพเก่าไหมครับจะได้เทียบมันต่างกันเยอะเหมือนกันนะผมว่า
อันนี้ของ
อันนี้ไม่ใส่อันเดิมแล้ว
ถึงวาระแล้ว
ถึงวาระแล้วเอาไว้ใส่ลุย
เขาใช้อยู่แล้วน้องผมใช้อยู่แล้ว
ผมใส่มาเป็นปีแล้ว
ลองดูนะครับลองดูนะครับ
ดีว่ะ
โอเค
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ก็พี่แบงค์พี่เอิร์ธได้เชิญชวน FC ทางบ้านแล้วก็สุดท้ายเลยก็เลือกกันนะครับ ลองดูเพราะว่าอาหารที่นี่สดที่สุดแล้วที่เรากินมานะครับเรียกว่าใช้คำว่าสดไม่ได้จะเป็นๆเลยดีกว่าลายเมนูหลากหลายมากวิวโคตรสวยราคา 599 นั่งยาวๆ ไม่มีกำหนด โคตรทะเลวันนี้ขอบคุณนะครับหนุ่มๆครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เจอมา EP หน้าครับกันบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ครับ
แบบช่วง ลูกค้าก็จะเดินหาบางทีก็มองไม่เห็นแล้วก็อดกิน จริงๆมีแทบทุกอย่างทุกวันเลยจะไปแอบตู้ไกลๆบ้างตู้มุมนู้นมุมนี้บ้างอะไรเงี้ย
คือต้องหาให้เจอ
ขยันหา
ขยันหาหน่อยขยันหาหน่อย